สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมา พูดเรื่องนะครับ การ การฉีดยา ของวัวที่เป็น ไข้หวัดนะครับ ไข้ สาม วัน หรือไข้ ห้า วันนะครับ สาม วัน ห้า วันเนี่ยนะครับ ทีนี้ ประสบการณ์นะครับโดยตรงของผมก็คือวัวเนี่ยเป็นไข้นะครับ เป็นไข้ อาการของมันก็จะมีน้ำมูก น้ำมูกไหลครับ มีน้ำมูกไหล แล้วก็เจ็บขา ขาหน้านะ อ่า ขาหน้าของผมเป็นขาหน้านะครับ ทีนี้ก็มีน้ำมูกไหลซึม ไหลซึมครับ ผมก็สังเกตอาการ วันแรกก็มันเดินเหมือนจะเจ็บขานะครับ เหมือน เหมือน เหมือนจะเจ็บขา อ่า เดิน เดินออกจากคอกนะครับ มันก็เหมือนจะเจ็บขา ก็ไปตรวจดูที่เท้าครับ ที่เท้า เท้าขวามันนะ เท้า เท้าขวาด้านหน้านะครับ ก็ไม่เจอ ไม่เจออะไรครับ โดยใช้ อ่า สายยางครับ ฉีดน้ำ ฉีดน้ำล้างเท้าดีๆ เราก็ดูใต้ ใต้ฝ่าเท้าของเขาว่ามีตะปูหรือมี อ่า อะไรที่ ปักเขาอยู่ไหม ก็ไม่เจอครับ ทีนี้ผมก็เลย โทรไปถาม โทรไปถาม อ่า ทีมงาน หรือ อ่า คนที่เขามีความรู้กว่าเนาะครับ ว่า วัวอาการ เป็นไข้ลักษณะมีน้ำมูก อ่า มีคราบน้ำมูกครับ ของผมมีคราบน้ำมูก แล้วก็เจ็บขา ตอนแรกนึกว่า นึกว่าไปเหยียบตะปูนะครับ ที่จริงไม่ใช่ ไปดูแล้วไม่ใช่ ทีนี้ก็เลย ถามคนที่เขามีความรู้กว่าครับ เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นไข้ สามวัน ห้า วันครับ ก็เลย ถ้าเรานะ เดี๋ยวอย่างนี้ครับ เท้าความก่อน ถ้าเราให้หมอฉีดเนาะ อ่า หมอคนไหนดีเขาก็จะบอกอาการเรา วัว วัวควายของเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ อ่า เขาก็ฉีดยาให้เรา ก็เสียตังค์ไปเนาะ แต่เสียเยอะนะ ถ้า ถ้า ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้ ก็อย่างน้อยๆก็เข็มละสองร้อยถึงสามร้อยเนาะ ต่อเข็มเนาะ ฉีดยาสองตัวก็จะเป็น สี่ร้อยแล้ว สี่ร้อยแล้ว ทีนี้ ผมก็ ไม่มีความรู้นะ ไม่ได้เป็นปศุสัตว์ ไม่มีความรู้ แต่ก็อยาก อยากประหยัดตังค์นะครับ ก็เลยซื้อยามาฉีดดีกว่า เดี๋ยวผมจะบอกตัวยานะ สองตัวยาครับ ฉีดง่ายๆครับ หายเลย ฉีด สองเข็ม หายเลย แต่ถ้าเราจ้างเขามาฉีดก็จะเป็น สี่ร้อย หรือ หกร้อย เนาะ ถ้าบางหมอเขาเอาแพงก็ หกร้อย บางหมอเขาเอาถูกก็ สี่ร้อย สองเข็ม สี่ร้อย อืม ครับ อ่า หรือไม่ก็อาจจะแพงกว่านั้นก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผม ผม ผมสมมุติว่าเป็น ถ้าเป็นหมอมาฉีด คนที่เขา หมอ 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 หมอแถวบ้านเราเนาะ ครับ ส่วนใหญ่เราฉีดไม่เป็นใช่ไหม วัวควายเราฉีดไม่เป็น เราก็จะให้คุณหมอ แถวบ้านเราเนี่ยมาฉีดให้ มาฉีดให้แน่ หมอ อ่า วัวควายของเราเป็นอาการลักษณะนี้ ลักษณะนี้ เราก็บอกหมอ หมอก็จะมาฉีดยาให้ อ่า ทีนี้เอาแบบนี้ครับ เราไปซื้อยามาฉีดเอง หรือไม่ก็ ให้คนที่เขามีความรู้เคยฉีดนะมาฉีดให้เราแต่ผมว่าฉีดเองดีกว่า อันนี้ผมถาม ผมถามคนที่เขามีความรู้กับผมนะเขาเป็นปศุสัตว์อ่าเขาเป็นปศุสัตว์เขามีควาย เขาเลี้ยงควาย ครับก็ถือว่าเขาโอเคอยู่ครับทีนี้เขาก็บอกว่าว่า ใช้ยาตัวนี้ครับ เนี่ย เจอไหมเพื่อนๆเจอไหมครับ เนี่ยครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเนี่ย ออกซิลิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แอล เอ ครับ มันก็ ผมฉีดตัวนี้นะ เดี๋ยวจะบอกสรรพคุณก่อน รักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรียในร่างในร่างกายระบบทางเดินหายใจ โรคติดเชื้อเฉพาะที่ที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบ ที่ไวต่อยา นี่ครับตัวนี้ครับฉีดตัวนี้นะ ฉีดตัวนี้ สิบห้าซีซี ครับเนี่ยเลยสิบห้าซีซีเข็มแรก ครับ เข็มแรกครับฉีดไปที่กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคอเนี่ยไม่ใช่คอเรานะคอวัวนะครับ เนี่ยตัวนี้ หนึ่งเข็ม ต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ อ่า ตัวนี้ นี่ นะครับ อ่านว่าบิวตาซิล บูตาซิลก็ได้นะแต่ในนี้เขาเขียนว่าบิวตาซิล บิวตาซิล นี่ครับตัวนี้ สิบห้าซีซีเหมือนกัน ครับ ฉีดกล้ามเนื้อเหมือนกันครับตัวนี้ สรรพคุณนะครับ มันบอกว่าใช้ควบคุมและรักษาอาการอักเสบบรรเทาอาการปวดและลดไข้เนื่องจากอาการอักเสบในวัวควายนี่ครับชัดเจนเลยครับ ฉีดสองตัวนี้ครับ สองวัน หายเลยครับของผมนะ วันแรกก็เริ่มดีขึ้นเลยวันที่สองก็หายดีเลยครับอาการวัวกินหญ้าปกติเลย สองเข็ม เข็มละสิบห้าซีซีครับ นี่อาจารย์หมอเขาบอกมานะ ตัวนี้นะครับ ที่ดีคือเราไปซื้อยามาเอง เราไปซื้อยามาเองไม่แพงนะครับ ฉีดได้โอ้โหเนี่ยผมฉีดครั้งเดียวดูตัวยาเหลือเยอะเลยเนี่ยไว้ฉีดได้หลายตัวเลย ถ้าใครมีวัวมีควายนะครับไม่ต้องให้ให้ให้หมอมาฉีดให้มันจะเปลืองตังค์ ถ้าเรามีถ้าเราเจ็บทั้งสิบตัวเนาะเราให้หมอมาฉีดโอ้เงินเป็นพันเลยนะแต่ถ้าเราไปซื้อมาเองเนี่ยมันฉีดได้เป็นสิบตัวนะ นะครับยาเยอะมากเลยเนี่ยยังเหลือเนี่ยผมฉีดครั้งเดียวเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ ตัวนี้เหมือนกัน ไม่แพงนะสองร้อยสิบเก้าบาท ตัวนี้สองร้อยสิบเก้าเนี่ยตัวนี้นี่สองร้อยสิบเก้า ตัวนี้ ตัวนี้เอ่อ ไหนล่ะ ตัวนี้เดี๋ยวมันไปดูก่อน สองร้อยแปดสิบ นี่ ตัวนี้สองร้อยแปดสิบครับสองร้อยแปดสิบกับสองร้อยสิบเก้าบาท อืมเป็น ห้าร้อยไหม เป็นห้าร้อยนะ ไม่ใช่ดิสี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี่ร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยแหละ ห้าร้อย สองตัวห้าร้อยแต่ใช้นานนะครับใช้จนคุ้มเลยอ่ะ แล้วเราก็จะ อ่า เราก็จะเก่งไปเรื่อยครับเราไม่รู้เราก็ถามคนที่เขามีความรู้กับเรา ครับ ก็ฝากเพื่อนๆครับใครที่อ่าเริ่มเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ครับผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันแต่ผมก็อยากทำให้ ให้เราประหยัดขึ้นนะครับเราประหยัดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์ให้คุณหมอเขาแพงมากเงี้ยครับถ้าเรามีวัวมีควายเยอะมันเป็นเกิดมันเป็นขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเป็นขึ้นมาปุ๊บเรารักษาไม่ได้เราก็ให้หมอเขามาฉีดให้ บอกอาการเขาเขามาฉีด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  อ่าเราก็เสียตังค์ เขามันเป็นบ่อยเข้าเงี้ยเราก็เสียตังค์บ่อยไงแต่ถ้าเราไปซื้อเองมาฉีดเองหัดฉีดเองครับแรกๆก็กลัวอยู่ผมก็กลัวนะ แต่วิธีการถ้าเราไม่อยากให้วัวกับควายของเราเนี่ย มันจับยากเงี้ยใช่ไหม เราให้คนอื่นมาฉีดให้แหละแต่เราซื้อยามาเองอ่าคนที่เขาเคยฉีดใช่ไหมหมอแถวๆบ้านเราเขาต้องมีคนคนเคยฉีดแหละฉีดบ้างแหละเราจ้างเขามาฉีดให้ ครับเข็มละยี่สิบสามสิบก็ว่านไปก็เราซื้อยามาเอง ครับให้ค่าให้ค่าค่าให้ให้ค่าฝีมือเขานิดๆหน่อยๆ ครับแล้วแต่บางคนเราถามเอาเขาก็ไม่เอาหรอกเป็นพี่ๆน้องน้องๆเราเงี้ยเขาก็ไม่อยากเอาหรอกเพราะว่าเขาแค่มาฉีดให้สลิงเราก็ซื้อ ยาเราก็ซื้อครับนี่คือวิธีการประประหยัดอีกวิธีการหนึ่งซื้อยามาฉีดเองแต่ต้องถามคนที่เขามีความรู้กับเรานะ เขาจะได้กะน้ำหนักตัวของวัวควายของเราได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องฟังก์ชั่นอินดี้ด้วยครับผมแล้วผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆนะครับบอกจากประสบการณ์ตรงของผม ครับผมก็เป็นมือใหม่นะผมเป็นมือใหม่เหมือนกันแต่ผมก็อยากเรียนรู้ที่จะจะทำสิ่งใหม่ๆครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรา เราเรียนรู้กับ YouTube กับประสบการณ์จริงด้วยควบคู่กันไปเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ